ยามเช้า หอม ดอกอะไรมั่งก็ไม่รู้ บ้านสวนกลางทุ่งของเรา พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว โอ้ ธรรมชาติยามเช้า น้ำขึ้นปิ่มเลย น้ำท่วม ต้นกระท่อมล้มลงมา ตายนะคะ โดนน้ำ ฝรั่งจะตายไหมเนาะ บัวขาวบัวแดง เห็นบัวขาว ขาวพึ่งอยู่ ยามเช้าอากาศดีดี เห็นเงาต้นกล้วยในน้ำนั่นไหม ในบ่อนี้ก็มีปลาอยู่ปลาจระเม็ดน้ำจืด ช่วงนี้คงไม่ค่อยกินบัวนะ บัวก็ยังมีหญ้าก็ยังมี นี่เลยเรามาเจอต้นอะไรคะ กำลังมีดอกมีเม็ดเลย เจ้ากระท่อมนั่นเอง ย่าปลูกไว้ต้นใหญ่มากๆเลย ช่วงก่อนที่เขาขายกิ่ง นะตอนไปขายได้เยอะเลยนะคะ ต้นมันใหญ่ ต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์ เลาะสวนยามเช้าหาของกิน ส้มโอยังไม่โต กระเหว่าร้อง คุณสมบัติขับรถออกไปแล้วไปวัดกับย่านะคะ มาเมื่อคืนไม่ได้เตรียมชุดมาเลยไม่ได้ไปวัดกับย่าเลย ย่าไปละแต่เช้าตื่น ทำกล้วยบวชชี กับข้าวย่าทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้ทำกล้วยบวชชีกับแกง ฟักทองนะคะ ฟักแตงแตงกวา นี่แล้วน่ากลัว โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราละทม
ย่าบอกว่าให้ไปรออยู่บ้านน้าหมี
ทุ่งอ้อ คงล้อลมสวัย พลิ้วใบ โอนอ่อนไว้วาว โอ้ย ดอกหญ้า ทุ่งร้างเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง ฉันไม่เคยคิดสิ่งใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า มาแล้วแสงยามเช้า ธรรมชาติได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะ บ้านสวนยามเช้าอากาศดีๆ แสงเช้า นี่มาดูแม่ดอกผักบุ้งของเรา
เดินเข้ามาในสวน ช่วงก่อนที่ฝนมาหญ้าก็ขึ้นรกตอนนี้หญ้าก็เริ่มมา ถากถางออกไป แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ มาสับดินรอบๆล้อมรอบๆต้น มะม่วงต้นส้มเช้ง ต้นกล้วยเนี่ยหญ้าขยัน มะเขือก็เริ่มทรุดโทรมไปแล้วอันนี้ย่าจะไว้ทำพันธุ์มะเขือจานนะลูกใหญ่สีเหลือง เนี่ย พริกขี้หนูก็ร่วงโรยไป จากสวยๆเนาะ ตามกาลเวลา มะขงมะเขือก็โทรมแล้วนี่ย่ามาสับดินไว้รอบๆโคนต้นไม้ทำไปวันละเล็กละน้อย ต้นไหนที่โทรมแกก็ฟันทิ้งกองไว้ เดี๋ยวน้ามาเอาทิ้งให้ ทำด้วยการนั่งเก้าอี้เนี่ยเสียมแก ทิ่มทิ่มไป ต้นส้มเช้งสองลูกนี้เสร็จเราแน่ๆเลย ลูกใหญ่ เหลือสองลูกละใหญ่บักเทกเลย ใบก็เริ่มขึ้นมาจากช่วงก่อนมีแต่ลูก มีแต่ลูกใบไม่มี มีอุปกรณ์น้ำแกไว้ตรงนี้กินเลย นั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะ คอยสับไปเรื่อยๆ ขยัน ลูกชายก็บ่นว่าไม่ให้ทำก็ยังทำ ย่าบอกอยู่เฉยๆไม่รู้จะทำอะไร ส้มเช้งใบเริ่มดกแล้ว จะมีช่วงหนึ่งเขาจะใบร่วงไปแล้ว ออกดอกแล้วออกลูกนะ มะม่วงก็ออกช่อบ้าง ออกทั้งปีนะคะมะม่วงเนี่ย เพราะว่าได้น้ำดีเนาะ จะว่าไปมะม่วงไม่ต้องบอกว่า2ฤดู3ฤดูหรอก ถ้าเราให้น้ำเขาสม่ำเสมอเขาจะออกดอกทั้งปีเลย นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้ ไปที่ไรก็เห็นมีดอกแหละ ไม่ว่าจะฤดูไหน เพราะน้ำเราอยู่ข้างๆนี่ แต่ว่าย่าใช้น้ำประปา เพราะย่าวัดน้ำไม่ไหวแล้ว ใช้น้ำประปาเอา บางทีน้าเขาก็มาวัดโยนขึ้นให้บ้าง น้ำในบ่อนี่มีปุ๋ย มีสารอาหารสำหรับพืชเยอะแยะเลย ต้นกล้วยนี่ก็ต้องมัดไว้กับไม้เพราะชอบหักลมมันแรงค่ะ เพราะบ้านเราอยู่กลางทุ่งนา นี่หญ้าเริ่มแก่เริ่มเหลืองแล้ว ก็ต้อง
มาได้เยอะเลยเหมือนกัน ยอดฟักทองมีผักโขมด้วย ดอกละ ดอกผักบุ้งบานรับแสงแดดเต็มเลย เต็มพิกัด ตรงไหนก็มีแต่ดอกผักบุ้ง โอ้ แม่ดอกผักบุ้ง งามมากๆเลยค่ะ รอบบ่อมีแต่ผักบุ้งนะ ตรงนี้ก็ผักบุ้ง อ้าว ไปวัดมาละ ทำขนมกล้วย เก็บฟักค่ะ ละ ใบตองเริ่มนิ่มแล้ว เราจะเก็บแล้ว ถ้านิ่มเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ห่อยากเข้าไปอีก